3 วิตามินที่คนเป็นเบาหวานขาด จากงานวิจัยทั่วโลกนะคะ ที่พบว่าคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมักจะขาด 3 วิตามินนี้นะคะ ซึ่งสามารถส่งผลให้สุขภาพเนี่ยแย่ลงไปอีกได้ค่ะ จากงานวิจัย 132 ชิ้นนะคะ รวบรวมผู้ป่วย 52,000 คนนะคะ พบว่า 60.5% นะคะ หรือว่าเกินครึ่งนั้นมีภาวะขาดวิตามินดีค่ะ วิตามินดีนะคะ เราสามารถได้จากแสงแดด แต่หลายคนนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้ออกไปเจอกับแสงแดดนะคะ หลายคนทำงานในออฟฟิศอยู่แต่ในบ้าน และโดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ระบบดูดซึมนะคะ ระบบแปลงรูปของวิตามินดีเนี่ยก็ทำงานได้อ่อนลงในระยะยาว และถ้าขาดวิตามินดีนั้นจะเป็นยังไง 1 เลยค่ะทำให้การควบคุมน้ำตาลนั้นยากขึ้นนะคะ 2 ก็คือทำให้ปลายประสาทนั้นเสื่อมไวกว่า และ 3 ค่ะ สามารถทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังได้ ตัวรับวิตามินดีนะคะมีอยู่ในตับอ่อนและเซลล์ที่สร้างอินซูลิน เพราะฉะนั้นนะคะเขาจะทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตอินซูลินได้สมดุลมากขึ้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆในการควบคุมน้ำตาล วิตามินที่คนเป็นเบาหวานขาดตัวที่2นะคะคือแมกนีเซียมค่ะ เป็นแร่ธาตุที่มักจะหายไปกับการกินแป้งขัดขาว ข้าวขาวหรือว่าของหวาน แมกนีเซียมนะคะจะถูกใช้เยอะเวลาที่น้ำตาลในเลือดของเราสูงค่ะ เวลาที่เรากินแป้งบ่อยกินหวานบ่อยนะคะแมกนีเซียมเนี่ยก็จะถูกดึงไปใช้จนมันลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าแมกนีเซียมนะคะเป็น cofactor ที่ทำงานร่วมกับระบบที่นำน้ำตาลเนี่ยเข้าสู่เซลล์ จริงๆแล้วเนี่ยแมกนีเซียมเนี่ยมีอยู่ในพวกธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะคะ อย่างเช่นในจมูกข้าวนะคะ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยแป้งที่เรากินนั้นเนี่ยมักจะถูกขัดออกไปจนหมดเลยนะคะ กินเป็นแป้งขัดขาวหรือว่าข้าวขาวก็ทำให้แมกนีเซียมเนี่ยหายไปด้วยค่ะ เวลาที่น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยไตจะขับปัสสาวะออกมาบ่อยนะคะ แล้วเวลาที่น้ำตาลสูงบ่อยๆ ก็ทำให้แมกนีเซียมเนี่ยออกมากับปัสสาวะด้วย ก็ทำให้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยขาดแมกนีเซียมได้ง่ายค่ะ วิตามินตัวสุดท้ายที่คนเป็นเบาหวานขาดนะคะ ข้อนี้ต้องรู้เลยโดยเฉพาะคนที่กินยาเบาหวานค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานที่ทานยาเมทฟอร์มินนะคะ มักจะขาดวิตามิน B12 ค่ะ หลายงานวิจัยพบว่าผู้ป่วยที่ทานยาเมทฟอร์มินมานานๆนะคะ จะมีภาวะขาดวิตามิน B12 เนี่ย 20-30% และบางงานวิจัยนะคะ พบได้เกือบครึ่งหนึ่งในกลุ่มผู้ศึกษาทั้งหมด แล้ววิตามิน B12 เนี่ยถ้าขาดแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็จะทำให้เกิดภาวะชาที่ปลายมือปลายเท้าได้ค่ะ คล้ายกับอาการปลายประสาทอักเสบของผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ก็ทำให้อาการเนี่ยมันทับซ้อนกันได้ นอกจากนี้เนี่ยยังส่งผลทำให้อ่อนเพลียอ่อนล้าความจำก็แย่ลงด้วยค่ะ แล้วก็ยังเสี่ยงทำให้ซีดจากภาวะโลหิตจางด้วยค่ะ B12 เนี่ยมีส่วนสำคัญในการสร้างปลอกประสาทนะคะ แล้วก็เป็นตัวช่วยในการเผาผลาญพลังงานด้วยทำให้ร่างกายเนี่ยเอาน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้น ในอาหารธรรมชาติเนี่ยก็อยู่ในพวกเนื้อสัตว์ตับไข่นมนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานที่ทานยาอยู่เนี่ยก็ลองพิจารณาเพื่อทานเป็นวิตามินเสริมดูได้ค่ะ เพื่อให้ได้รับปริมาณที่เพียงพอค่ะ